สวัสดีครับ นี่คือบุฟเฟ่ที่ครั้งหนึ่งคุณต้องมาลองให้ได้นะครับ เป็นบุฟเฟ่โปรโมชั่น ปกติบุฟเฟ่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ พันหกร้อย ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่พันเดียวนะครับ ไม่มี service charge มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ตนะครับ คลิปนี้ใครเป็นสายบุฟเฟ่ไม่ว่าคุณจะเคยทานที่ไหนมาแล้วมากมายหลากหลายสโจอยากจะมารีวิวให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าเรามีอะไรที่คุณลูกค้าจะได้รับเวลามาทานบุฟเฟ่ที่ร้านเรานะครับ จะไล่เป็นข้อๆไปนะครับ หนึ่ง อาหารสั่งเป็นชิ้นๆได้นะครับ สอง เด็กทานฟรีนะครับ เด็กๆทานฟรีถ้าส่วนสูงของคุณลูกไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ สาม ที่ร้านไม่มี service charge ใดๆนะครับ สี่ จ่ายแล้วจบครบทุกอย่างก็คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเน็ต รวมเครื่องดื่มไอศครีม หลากหลายทุกอย่างนะครับ เมนูนี้เติมไม่อั้นทุกอย่าง ไฮไลท์มีอะไรมั่งครับ หนึ่ง เนื้อวากิว เอ สี่ ออสเตรเลีย จะทานเป็นซูชิ จะทำเป็นจิ้มแจ่วย่างเกลือย่างซีอิ๊ว สอง โฮตาเตะหอยเชลล์จากประเทศญี่ปุ่นเกาะฮอกไกโด อร่อยนุ่มหอมมากนะครับ สาม หอยนางรมจากประเทศญี่ปุ่นก็คือ oyster จะกินเป็นแบบญี่ปุ่นพรสึหรือจะทานแบบไทยทรงเครื่องก็อร่อยนะครับ พร้อมด้วยปลาไหลญี่ปุ่นนะครับ ปลาไหลญี่ปุ่นนี้สั่งเป็นชิ้นอร่อยหอม ย่างแบบหอมฉ่ำมาเลยนะครับ ไฮไลท์มันจริงๆครับ ราคาที่เราทำโปรโมชั่นและยังไม่พอนะครับ สิ่งที่คุณลูกค้าได้รับที่ผมไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ย อาหารสั่งเป็นชิ้นๆเนี่ยนะครับ ไม่มีที่ไหนทำกัน ผมอยากให้ลูกค้าได้ลองสักครั้งหนึ่งนะครับ สั่งเป็นชิ้นๆ สั่งผ่านแอป Food Story ผ่านสั่งมือถือ นั่งทานสบายๆ สั่งได้เลยนะครับ จะกินเยอะจะกินน้อยสั่งได้เลย ชอบปลาชิ้นหนาๆใหญ่ๆ สั่งได้เลย นี่คือบุฟเฟ่ที่ผมอยากให้ลองสักครั้งหนึ่งนะครับ เมนูที่ทำร้อนๆเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็นพวกมันปูคานิมิโซะของญี่ปุ่น อันนี้อร่อยมากนะครับ เนี่ยเกาเหลาสิงโต เกาเหลาวากิว เอ สี่ นะครับ รวมถึงแก้มปลาญี่ปุ่น ย่างเกลือย่างซีอิ๊วนี่ครับ มันปูแบบนี้ หอมหอมมันปูมากๆนะครับ คุณลูกค้าใครที่บอกว่าชอบทานบุฟเฟ่กินบุฟเฟ่มาแล้วหลากหลายหลายที่เมือง จะโจก็อยากรีวิวแนะนำบุฟเฟ่ที่ไฮโซซูชิ พหลโยธินซอยห้าเข้าไปอยู่ซ้ายมือแค่สามสิบเมตรก็อยู่ซ้ายมือเลยนะครับและก็ที่อารุอิซูชิใต้ตึกทูคอนโดพิกัดตรงเพชรบุรีสี่สิบปากซอยทองหล่อฝั่งถนนเพชรบุรีนะครับที่จอดรถก็สะดวกสบาย เอาเป็นว่าถ้าคุณลูกค้าชอบทานบุฟเฟ่ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ญี่ปุ่นบุฟเฟ่อินเตอร์ลองแวะมาทานดู เมนูมากร้อยกว่าเมนูนะครับอาหารสั่งเป็นชิ้นๆแบบนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าลูกค้าเคยทานสัมผัสมาเยอะแล้วอ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งบุฟเฟ่เราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ข้าวน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับข้าวน้อยๆนะครับซูชิคำเล็กๆเอาเป็นว่าด้ง ก็ข้าวน้อยซูชิข้าวน้อยปลาชิ้นเล็กชิ้นหนาย่ายอาหารสั่งเป็นชิ้นได้ไม่มี service charge เด็กๆทานฟรีถ้าส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ก็ลองพิจารณาดูว่าสมเหตุสมผลที่ซาโจพูดไหม คุ้มค่าเกินราคาเรากล้าพูดได้เลยว่าอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับคุณลูกค้านี่ครับอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำแซลมอนนิสุเกะอันนี้อร่อยมากๆเราใช้บาวแซลมอนอาโบรีราดซอสหอมมากๆทานแบบไม่มีข้าวก็ได้นะครับเนี่ยฮอตเตะแบบนี้สั่งเยอะๆได้สั่งเป็นชิ้นได้เอาเป็นว่า มีเวลาลองแวะเวียนมา คุ้มค่าคุ้มราคากับการเดินทางมาซาโจ้การันตีแน่นอนเจอกันครับสวัสดีครับผม